สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝากกัน สี่ อี พี ตามปกติ อี พี หนึ่งถึงสาม เป็นทีเด็ดบอลชุดบอลเดี่ยว มี อี พี ละสองคู่ ซึ่งวันนี้บอกเลยว่า อี พี หนึ่ง อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีก อี พี สอง อยู่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ และ อี พี สาม อยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอา ส่วน อี พี สี่ เป็นการทายสกอร์สูงต่ำนะ ทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ เรามาเริ่มต้นที่ อี พี หนึ่ง กันก่อนครับ ศึกพรีเมียร์ลีกสองคู่ที่คัดมาฝากกัน ในค่ำคืนวันเสาร์นี้เป็นสองตัวที่บอลโอเคจะนำไปลงทุน เกมคู่แรกครับ วูฟแฮมตันกับสเปอร์ นะ คู่นี้แข่งขันกันเร็วสุดนะ ทุ่มครึ่ง แล้วก็บอร์นมัธกับนิวคาสเซิล อันนี้ดึกสุด นะ เที่ยงคืนครึ่ง ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรก ใน อี พี หนึ่ง วูฟแฮมตันกับสเปอร์ นะแข่งขันกันทุ่มครึ่งนะครับ สเปอร์ทีมเยือนบุกมาต่อปอปา สถานการณ์ในตารางลีกครับ วูฟแฮมตัน คือทีมอันดับที่สี่ เอ่อ สิบสี่ ของตาราง มีอยู่ สิบสอง คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ล่าสุดก็คือการไปแพ้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเสียหน้าพอสมควร เพราะว่าเป็นการแพ้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นทีมแรก เป็นทีมแรกเลยที่โดนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะสอยสามคะแนน เรียกว่า ก็เสียทรงไปเยอะ ทั้งที่ก่อนนั้นนั้นสี่เกมนี้ไม่แพ้เลยชนะสองเสมอสอง วันนี้กลับมาลงเล่นในบ้านก็พยายามจะแก้มืออย่างเต็มที่แหละ แต่จะไหวหรือเปล่าวันนี้งานใหญ่ซะด้วย นะเพราะทีมเยือนคือสเปอร์ ทีมอันดับที่สองของตาราง มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง ล่าสุดที่แพ้คือแพ้ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อสี่ แต่อย่างไรก็ตามเกมดังกล่าวนี้สเปอร์เนี่ยถือว่า สูญเสียหลายอย่างนะ สูญเสีย คะแนนทั้งที่ออกนำไปก่อนด้วย สูญเสียคะแนนไม่พอ สูญเสียผู้เล่นติดโทษแบน ไปถึงสองราย บาดเจ็บไปอีก ต้องบอกว่าเสียหายโดยเฉพาะในแนวรับนี่ไปกันยกแผง ต้องปรับต้องจูนกันใหม่ หลายขั้นหลายตอน วันนี้บุกมาเยือนก็ต้องบอกว่าสภาพ เกมรุกก็ยังโอเค ยังอยู่กันครบครัน แต่หลังบ้านเนี่ย ไม่รู้ว่าจะฝากความหวังได้แค่ไหนนะสำหรับเกมรับในค่ำคืนวันนี้ของสเปอร์ อย่างไรก็ตามการเจอกันของทั้งสองทีมนี้เที่ยวที่ผ่านมาก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมีลูกเสมอ ไม่ได้มีลักษณะ ข่มกัน นะ ก็ถือว่าวันนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุก แม้โดยรวมมูฟจะไปรองในเรื่องของอันดับและคะแนนแต่ว่าได้ลงเล่นในบ้าน ในขณะที่สเปอร์ แม้วันนี้พวกเขาจะมีสภาพทีมไม่โอเคสักเท่าไหร่แต่ โดยอันดับโดยชั้นทีมชั้นบอลแล้วใหญ่กว่า นี่คือข้อมูลพื้นฐาน อย่างไรก็ตามครับ ในด้านของตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ไว้เนื้อเชื่อใจชาวบ้านวูฟแฮมตันครับ เพราะเป็นช่องเดียวที่ห้าราย ปรับราคาลดลงหมดเลยเห็นเหมือนเหมือนกัน นะคือช่องเจ้าบ้าน ในขณะที่ช่องเสมอกับช่องทีมเยือน เป็นลักษณะการปรับสามต่อสอง สามลดลงสองเพิ่มขึ้น ทั้งสองช่อง เพราะนั้นเราคงดูที่เอกฉันท์ห้ารายเห็นเหมือนเหมือนกันไว้ก่อนคือวูฟแฮมตัน แฮนดิแคปเป็นราคาสเปอร์บวกไปต่อปอปา ในเหรียญนี้ ทีมเยือนบอลต่อเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยครับห้ารายครบถ้วน ในขณะที่บอลรองเจ้าบ้านวูฟแฮมตันปรับราคาลดลงทั้งหมด เพราะนั้นดูพูดูแฮนดิแคปแล้วเชื่อใจบอลรองเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตัน บวกกับข้อมูลพื้นฐาน ที่วันนี้ดูแล้ววูฟก็อาจจะได้เปรียบในความเป็นเจ้าบ้าน สภาพร่างกายที่ เอ่อเรียกว่าช้ำมาน้อย นะในขณะที่สเปอร์เนี่ยสภาพมีปัญหาเยอะเหลือเกิน แม้โดย ชื่อชั้นทีมจะใหญ่กว่าก็ตาม เพราะฉะนั้นบทสรุปของเกมคู่นี้ บอลโอเค เลือกที่จะไว้เนื้อเชื่อใจวูฟแฮมตัน นะมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่แพ้คาบ้านเป็นพื้น และมีโอกาสเบียดเอาชนะได้ไม่ต่างจากสเปอร์เลย รองวูฟแฮมตันครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด สิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี หนึ่งประจำค่ำคืนวันเสาร์ซึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่วูฟแฮมตันนะ คู่ต่อมาครับเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปบอร์นมัธกับนิวคาสเซิล แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนครึ่งนิวคาสเซิลบุกต่อครึ่งควบลูก ก็เป็นบอลลักษณะคล้ายๆกับคู่แรกนั่นแหละ นะเป็นทีมโซนท้ายตารางเปิดบ้านเจอกับทีมโซนหัวตาราง เจ้าบ้านปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบแปดของตาราง มีอยู่แค่หกคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สี่ ในขณะที่นิวคาสเซิลนั้นเป็นทีมอันดับที่หกของตาราง มีอยู่ยี่สิบคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สอง ก็การเจอกัน การเจอกันเนี่ยมันจะออกมาลักษณะไม่นิวคาสเซิลก็ชนะก็เสมอ นะนิวชนะก็เสมอประมาณนี้เลยที่มันมีความใกล้เคียงกันเวลาเจอบอร์นมัธนะ บอร์นมัธเนี่ยได้พักมาเต็มที่แหละครับ ไม่ได้มีโปรแกรม กลางสัปดาห์สัปดาห์อะไรทั้งนั้น ก็เน้นอยู่รอดในลีกอย่างเดียว แต่โดยรวมก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกระท่อนกระแท่นตลอด วันนี้เปิดบ้านเจอกับนิว นิวคาสเซิลเองวันนี้ก็มีสภาพทีมปัญหาหลายจุดหลายตำแหน่งนะครับ ปรับกันชุลมุนวุ่นวายเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มา โดยการอ่อนแพ้ดอร์ทมุนด์ ทำให้สถานการณ์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ไม่รู้ว่าจะ ผ่านเข้ารอบได้หรือไม่ ก็คงต้องลุ้นกันในสองเกมที่เหลืออยู่ ก็ถือว่าทั้งงานล่านงานหลวงช่วงนี้ดูจะแผ่วๆลงไป อย่างไรก็ตามครับ ในส่วนของพูลโดยแฮนดิแคป เจ้าทั้งห้าหลายคาดการมองเกมคู่นี้ตอนจบไว้อย่างไร ก็จะบอกว่าในส่วนของราคาพูลวันนี้ เป็นลักษณะปรับเสียงข้างมากนะ สี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอร์นมัธครับ เชื่อใจบอร์นมัธนะ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเสมอ เชื่อใจโอกาสเสมอมีความเป็นไปได้สูง และ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องนิวคาสเซิลวันนี้เจ้าไม่กลัวนิวคาสเซิลนะ มองที่เจ้าบ้านกับโอกาสเสมอ แฮนดิแคปเป็นราคานิวบุกมาต่อครึ่งควบลูก วันนี้ในฝั่งทีมเยือนบอลต่อ เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยครับ ไม่กลัวนิวคาสเซิล แต่ช่องบอลรองบอลมาร์ครับ ทีมที่อยู่โซนท้าย แพ้ก็บ่อย แต่วันนี้ เจ้าสี่จากห้ารายปรับราคาลดลง เชื่อว่าบอลมาร์กินราคาได้ เพราะนั้นด้วยพูด้วยแฮนดิแคปนี้เจ้าทั้งห้ารายนั้นถือหางเจ้าบ้านบอลรองนะ ถือหางเจ้าบ้านบอลรอง ก็ต้องมองว่าค่อนข้างจะย้อนแย้งกับข้อมูลพื้นฐานนะ เพราะข้อมูลพื้นฐานเนี่ย นิวดูดีกว่าอยู่แล้ว แต่นั่นก็อาจจะเพราะว่าสภาพทีมของนิววันนี้มีปัญหาเยอะจริงๆ อาจจะส่งผลเสียหายจนทำให้ไม่ชนะในเกมนี้ก็เป็นได้ และเมื่อพูกับแฮนดิแคปทั้งเจ้านั้นมั่นใจบอลรอง ก็จัดครับ จัดบอลรองบอลมัดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองใน อี พี หนึ่ง ศึกพรีเมียร์ลีก ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นี้ ลองบอลมัดนะ เพราะนั้นนี่คือสองคู่ขุนพลสองตัวของบอลโอเค ในศึกพรีเมียร์ลีกที่จะนำไปลุยหากำไรในค่ำคืนวันนี้ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง ศึก เดอะแชมเปี้ยนชิพ สองตัวนะ แล้วก็ อี พี สาม ศึกกัลโช่เซเรียอาอีกสองตัว ตบท้ายด้วย อี พี สี่ สายถ่ายสกอร์สูงต่ำมีมาฝากอีกสองตัวนะ ก็ฟังกันให้ครบครับ ชอบตัวไหนจัดไป ไม่ชอบตัวไหนตัดออก หรือจะทำเหมือนบอลโอเค หยอดเท่าๆกัน ก็ลงทุนแบบเซฟดีนะ ขอท่านโชคดี สวัสดีครับ